ครับสวัสดีสวัสดีแฟนคลับแฟนช่องพี่น้อง FC ทุกท่านครับพี่น้องแฟนคลับ ยายฝันแม่น ครับพี่น้อง FC พี่น้อง FC ยายฝันแม่นที่รอคอยครับวันหวยออกเลยเหมือนนี้พี่น้อง FC รูปแบบแนวทางความฝันครับพี่น้องแล้วก็ผสมประสานกับเลขสูตรครับพี่น้อง FC ครับ รอบที่ผ่านมาโอ้ฮือฮาหลายพี่น้อง FC กำลังฮือฮาฝ่าปีนเลยสี่งวดติดๆหาหมองลุดบ่ทันพอ มื้อนี้ก็ไปลุ้นกันรูปแบบแนวทางของยายล่วงครับพี่น้อง FC หรือว่ายายฝันแม่น รอบที่ผ่านมา88ครับพี่น้องสี่งวดติดๆยังหาหมองหลุดบ่ทันพอพี่น้อง FC มื้อนี้กลับไป โค้งสุดท้ายก่อนหวยออกมื้อนี้ครับพี่น้อง FC มาตามให้ เมื่อวานนี้ <coughs> มาหาเพิ่นกับอยู่เมื่อวานนี้เพิ่นติดภารกิจครับพี่น้อง FC มื้อนี้กลับไปมายามเช้าก่อนหวยออกครับพี่น้องมาฟันธงว่า รูปแบบแนวทางความฝันได้ยินมาฝันดีดีพี่น้อง FC รูปแบบแนวทางของยายล่วงครับพี่น้อง ชุดต่องวด ยายล่วงเพิ่นตอบบังหลัดมาให้ตัวใดได้แอดสิภาพไปเบิ่งครับพี่น้อง FC รูปแบบแนวทางชุดต่องชุด แนวทางของเพิ่นวันนี้ครับพี่น้อง FC ก็จะได้อยู่ที่29 27 79 3ตัวก็จะเป็น7297ครับหัวลงมาก็จะเป็น26และ2และ76ครับพี่น้อง FC อันนี้คือรูปแบบแนวทางของเรียกเรื่องฝันแม่น รอบวันที่ 16 พฤษภาคมก็คือมื้อนี้แหละครับพี่น้อง FC อย่างนี้ว่า เหยียบไปแล้วว่าซั่นแล้วว่าแล้วฝันว่าแล้วเหยียบไปแล้ว มื้อนี้ที่จะสั่งก๋วยเตี๋ยวถาแล้วว่าซั่นแล้วพี่น้อง FC งวดที่หาของเรา สี่งวดยังหาหมองหลุดบ่ทันพอครับพี่น้อง FC ปังคือลังฮือฮา เอาง่ายๆรอบที่ผ่านมาผ้าเขาถือเบิดบานครับมื้อนี้ก็ ยามมื้อเช้านี่ก็แซวๆอยู่น้ำหน้าบ้านนี่แหละ มื้อนี้ก็ไปสอบถามเจล่วงเพิ่นเบิ่งว่า 2-3 วันที่ผ่านมาเพิ่นฝันหยังเบิ่มเติมบอกก่อนหวยออกมื้อนี้ครับพี่น้อง FC เนาะ ก่อนอื่นอย่าลืมฝากกดติดตาม ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์เป็นกำลังใจให้ทั้งทีมงานครับพี่น้อง FC เป็นกำลังใจให้ยายฝันแม่นนำ กดไลค์กดแชร์ช่วยกันพี่น้อง FC นี่คือยาดีๆแหละครับพี่น้อง FC ไปบอกไปจากกับยายฝันแม่นครับพี่น้อง FC ครับ หวัดดียายฝันแม่นครับพี่น้อง FC ยามมายามมื้อเช้าหวยออก
สวัสดีจ้า มื้อนี้อันโซกโซกมันหมาน้ำกันเด้อมื้อนี้เด้อ
ยายร่วง โอ้
เมื่อคืนนี้ย่ำให้
เออ
ย่ำให้
เออ
อันนี้ก็บ่รู้ว่าเป็นน้ำมันเขาซื้อลอตเตอรี่ซื้อลอตเตอรี่แล้วฝันบ่เพราะว่าตั้งแต่สังเกตเบิ่งตั้งแต่มื้อซื้อลอตเตอรี่มาแล้วน่ะ
เออ
สิฝันแบบนี้ตลอดเลย
เออ
เออฝันว่าได้อยู่ได้กินได้สิ่งได้ของอย่างตลอดเลยก็คือเมื่อคืนวานนี่
เออเออ
<coughs> บ่ได้ฝันว่าได้กิน
เออ
<coughs> แต่ก็ฝันว่าได้เหยียบเนาะ
อืม
เหยียบเต็มตีน
เป็นยังไงก็ได้ว่าได้เหยียบเต็มตีน
อัน ไปอันไปลงไปอหย่างบูอยู่ในห้วยอยู่หนองพุ่นล่ะน้ำเพิ่นไปคือไปหาของไปเก็บเห็ดคือไปอหย่างสิล่ะไปฮอดแล้วปลานั่นน่ะ เพิ่นละเอื้อนว่ามาพี่มาทางพี่มาทางพี่เห็นนะ
เออ
ก็เลยไปน้ำเพิ่นพอได้ไปฮอดแล้วพี่น้อง กองขี้เต็มอยู่ ทั้งขี้แห้งทั้งขี้สดทั้งอัน มดแดงอ้นแล้วก็มีจังซี่นะ
เออ
บัดนี้ฉันก็ย่านเหยียบย่านเหยียบยิ่งยี่เท่าใดแห้งเหยียบเห็นไหม
อืม
ก็เลยคือว่าแมนคือว่าแมนเรียกน่ะบัดนี้เมื่อคืนนี่มาย้ำอีกนิดนึงตอนที่แจ้งแล้วล่ะตอนที่แจ้งแล้ว
นี่ นี่ช็อตเด็ดช็อตเด็ดพี่น้อง
อัน ฝันว่าไปเป็นงานวัดหรืออย่างนี่ล่ะเมื่อคืนเนี่ย
เออ
แล้ววันนี้ลงทานหลายหลาย
เออ
คนน่ะเข้าแถวเต็มอยู่แต่ว่าตอนฉันเข้าไปนะคือเขาบ่ให้เข้าแถว
เออ
เขาบ่ให้เข้าแถวเขาตักให้เลยไปลงได้เขาก็ตักให้เลยเขาบอกว่าบ่ต้องเข้าแถวบ่ต้องเข้าแถวว่าซั่น
เออ
แต่ว่าเห็นเดียวไปเห็นคนอื่นเขาเข้าแถวเบิดแต่ว่าฉันน่ะเขาบ่ให้เข้าแถวเขาตักให้เลยตักมากินคือปรากฏว่าบ่อิ่มบ่เต็มจากเถื่อท้องนะกินอันใดเข้าไปได้ก๋วยเตี๋ยวมาก็กินเบิดได้แกงเส้นมาก็กินเบิด
เออ
อัน บัดนี้ บัดสิมา น่ะรถ ลงรถ
ฮะ
บัดสิมาหั่น
ไอ้ยา
อันรถนะกูจอดรถไว้ซ้ายกูจอดรถไว้ใส่ว่าซั่นกำลังหารถอยู่ยายหนึ่งรถแล่นห่อแกงเส้นแม่ถุงบักใหญ่มา
เออ
ยายว่าซั่นอันเอาไปเอาอัน มันเหลือแม่พวกฉันจะกลับบ้านแล้วฉันให้ยายเบิดเลยเขาตักให้ถุงบักใหญ่เด้พี่น้องโอ้ยฉันก็บอกว่ามันฮ้อนเสียเมื่อจังไดรถก็หาบ่เห็น
เอาอีกแล้ว เออ
หารถก็บ่เห็นใช่ไหมน่ะ บัดนี้ แล้วเราบอกว่านั่น เดี๋ยวว่าซั่นเดี๋ยวอันนั้นเสียนฝากเมื่อนำให้บ้านดอก
เออ
สิฝากเมื่อนำให้บ้านดอกว่าซั่น บัดนี้รถให้บ้านเพิ่นน่ะแล่นมารถให้บ้านเพิ่นแล่นมาวื้อๆ มาจอดเอาขึ้นรถคันนี้ล่ะซั่น อันพ่อใหญ่นึงหรอว่าจำทะเบียนได้เด้อที่เจ้าหลงอีก
เออเออ
จำทะเบียนได้ที่เจ้าหลงอีกว่าซั่น
อืม
ฉันก็เลย โกไปเบิ่งใช่ไหมเอียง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 ของสิขึ้นรถแล้วนะกำลังสิขึ้นนะก็เลยเอียงคอไปจ้ะไปเบิ่งนั่นน่ะ
เออ
ทะเบียนรถน่ะ0929คือเก่า
ไอ้ยา29คือเก่า
แมน29คือเก่า <laughs> แมนคือแมนความมากหลายของปากใจเขาก็บ่รู้คือกันเลยอันนี้
แต่ว่าเหียไปแล้ว
<laughs> แมนแต่ว่าอันนี้นะสิให้เบิ่งนี่ตั้งแต่
ไปหามาแล้วพี่น้องหามาแล้วที่เด็ดพี่น้องอีซี่
นี่เด้อตั้งแต่ซื้อลอตเตอรี่4ใบนี้มา
เออ
ตั้งแต่ซื้อ4ใบนี้มาก็คือฝันแบบเนี้ยตลอด
เออ
กับเบิ่งเอาว่าพิจารณาเอาผู้มักจังค่อยซื้อนำผู้บ่มักแล้วก็แล้วหรือเขาก็บ่รู้ว่ามันสิถูกเลขหน้าหรือถูกเลขหลังหรือถูกรางวัลไหนเขาก็บ่รู้แต่ว่าแต่ซื้อมาเนี่ยก็คือฝันจังซี้ตลอดเลย
บายบายก็ อืมฝันดีตลอด
แม่น
อืมเดี๋ยวพี่น้อง FC เนี่ยล่วงพี่น้องบ่แม่นรถสิถึกแล้วมันไงบ่พี่น้อง FC บ่แม่นรถสิถึกแล้วมันไงวะ
เบิ่งรถรางวัลได้เขาก็เอาเลขท้ายเขาก็เอาซื้อไว้หลายคักเลย
เออบ่จะค่อยถึก แม่นบ่
อันนี้เอามาโชว์แค่เป็นตัวอย่างซื่อเด่นซื้อตัวนี้แหละ
ปาดโทษ โอ้โธ่พี่น้อง FC เอาซูมเบิ่งแล้วพี่น้องแคปหน้าจอได้ซูมให้เบิ่งแล้วรูปแบบแนวทางของเพิ่นเป็นจังไดนี่พี่น้อง จะมี2992ครับพี่น้อง FC หางเดียวขอหล่อซื้อตัวนี้มาแล้วฝันดีๆสัตว์แล้วว่ะ เหยียบไปแล้วล่ะพี่น้อง FC มื้อนี้ไปสั่งก๋วยเตี๋ยวกินถ่าเลย ถ้าฝันคักวันนี้เด้ เกี่ยวกับเลขตัวนี้เหรอติ พี่น้อง FC รูปแบบแนวทางของยายฝันแม่น เขาจะเอาเหงาใส่โค้งสุดท้ายเลยติ
แม่นกะจังใดกะโชคหมานนำกันผู้ใดโชคผู้ใดหมานกะผู้ใดมีดวงผู้ใดยังบ่มีดวงกะไปแก้ดวงให้มันถูกก่อนหาลังคนก็ว่าเพิ่นดวงนี่หาลังคนนี่เห็นหมู่ซื้อจ๋าๆเด้ก็บ่ซื้อเด้อันนั้นคือบ่มีดวง
แต่มัน เออ
หรือบางเทื่อก็คือหมู่ซื้อตึมๆซื้อหมู่ก็นะบ่ถึกจ้อย หมู่เลขหลุดจ้อยในรอบนั้นน่ะเสียแล้วก็พาหมู่ซวยจ้อยเสีย
อ๋อ ไปเฮ็ดจังไดก็แก้ดวงติ
ไปหาแก้ดวงหาแก้ดวงกะอันขอเจ้าที่อยู่บ้านเขาก่อนจุดธูป9 ดอกแล้วก็ เอาไปปักหน้าบ้านก่อนสิปักกะ อันท่องคาถาบูชาเจ้าที่แหน่หน่อยนึงจังซี่นะแล้วก็ขอเพิ่นแหน่จักหน่อยบางเทื่อก็คือ
อืม
เขาไปไหว้9 วัด 10 วัดจังซี่แต่เขาก็ลืมขอเพิ่นอยู่บ้านเสียเขาลืมเคารพ
อืม
อันคนซุมอยู่บ้านก่อนจังซี่นะ
พาอยู่บ้านติ
แม่นก็เจ้าที่เจ้าฐานอยู่บ้านเขาเนี่ยแหละบางเทื่อเพิ่นก็ว่าคือไปแต่หม่องใหม่แท้เพิ่นก็อาจจะเครียดจังซี่นะไปแต่หม่องใหม่แท้กูบ่ให้มันดอกจังซี่นะ
อืม อ๋อ
แล่นเข้ามาน่ะไปขอหม่องอื่นพุ่นคำสนอกสนอกไกลๆพุ่นเพิ่นก็นำมาแล้วโซกน่ะมาฮอดนั่นน่ะหันหน้าบ้านน่ะชูอยู่บ้านปัดนี่จ้อยจังซี่ก็เป็นได้
เออ <laughs> อืม
อย่าลืมขออยู่บ้านน้ำแน่จักหน่อย
อืม ฟังเพิ่นไว้พี่น้อง FC ผู้เพิ่นเคยโศกเคยหมาน
จ้า
แล้วมื้อนี้ก็ฟันธงให้แล้วครับพี่น้องกะว่าเหยียบลงไปเต็มที่แล้วล่ะมื้อนี้ก็ไปลุ้นกันช่วงบ่ายๆบ่แน่บ่นอนเด้เจสิได้ผูกโซ่เจล่วงไว้พี่น้อง
จ้า
FC แล้วเสียรถถึงแล้ววันที่1มานี่สิล็อกขาล็อกโซ่แล้วไว้เด้อพี่น้อง FC มื้อนี้โชคหมานลำรวยครับพี่น้อง FC ขอบคุณเจ๊รวงครับพี่น้องหรือยายฝันแม่นครับสวัสดีครับ
จ้า สวัสดีค่ะ
ย้ำตัวเลขอีกรอบนึงครับพี่น้อง FC รูปแบบแนวทางของคุณยายฝันแม่นครับพี่น้อง FC หรือยายรวงครับพี่น้อง FC กดติดตามทางหน้าเฟซเพิ่นไปน้ำแน่ กดติดตามทางหน้าเฟซไปเพิ่นน้ำแน่สัญจร รูปแบบแนวทางครับพี่น้อง FC วันนี้ 2927ยายรวงคนเดิมมาสันแล้ววะกดติดตามหน้าเฟซเพิ่นน้ำแน่พี่น้องหรือหน้าเพจเพิ่นน้ำ
ยายรวงคนเดิม
อีหยังก่อยายรวงสิ
ยายรวงคนเดิม
ยายรวงคนเดิมมาสันพี่น้องกดติดตามทางหน้าเพจเพิ่นไปน้ำเราเสียทีมงานมาบ่ทันนะสิล่ะพี่น้อง FC พี่น้อง FC เราเสียเพิ่นลงข้างพุ่นนะอันนี้คือรูปแบบแนวทางของยายร่วงครับพี่น้อง FC ฝันแม่น งวดวันที่ 16 พฤษภาคม 2568 คำว่าเป็นเศรษฐีจะเป็นของ FC สุขุสุขคนครับโมแนโมนอนได้พี่น้อง FC ช่วงบ่ายๆสิจะผูกโซ่ยายร่วงไว้ หายโชคหมาน โมแนโมนอนนะครับพี่น้องนะโชคหมานครับ